สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สุขีมันสวีมันเครือเก่าย่ามมือแรงให้มันเดาย่ามมือเศร้าให้มันโค้มเมื่อนี้ผมติ้งนิ่งติ้งลิงติงชาแนลครับหมูมะยามครับ อาจารย์พงศักดิ์หอมหวนหรือว่าเอ่อหมอแค้นนี่เช่าน้อยนิ้วฝังเพชรเพิ่นสิมาเป่าไล่ ไงแล้วก็ไล่สุดสะแนน สู่พี่น้องฟังเมื่อนี้ครับ ไปรับส้มรับฟังกันได้ละครับ
นี่เราสิมาฟังลายใหญ่นะครับ เอามาฟังไล่สุดสแนนต่อนะครับ
เป็นจังไดครับพ่อแม่พี่น้องพ่อได้ มวนนวลหูในจักหน่อยอยู่เนาะครับเนาะฝากด้วยเด้อครับเด้อหมอแคนนี่เช่าน้อยนิ้วฝังเพชรนะครับจนตอนช่วงนี้โควิดงานงานก็บ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ยติดต่อได้นะครับอยู่บ้านโคกลาม อำเภอจตุรพักษ์พิมานนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอย่าลืมฝากชื่อฝากเสียงเพิ่นไว้น้ำแน่นะครับว่าหมอลำนี่เช่าน้อยนิ้วฝังเพชรหรืออาจารย์พงศักดิ์หอมหวนนะครับสำหรับมื้อนี้ ขออำลาพระจากพี่น้องครับ อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัตินะครับสำหรับมื้อนี้บ๊ายบาย